โอเคครับอันนี้เทคนิคเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักผลผลิตนะครับการสร้างเนื้อนี้เดี๋ยวก่อนจะบอกเทคนิคเนี่ยอันนี้เป็นแคนตาลูปสายพันธุ์อะไรครับ
ครับ แคนตาลูป สาย สายพันธุ์ บี ยี่สิบห้าครับ
ดียี่สิบห้าแล้วระยะปลูกเห็นปลูกระยะอย่างนี้นี่ปลูกยังไงครับเนี่ย
พื้นที่แปลงนี้เฉพาะล็อกนี้สิบไร่จะปลูกอยู่ประมาณร่วมสามหมื่นต้นครับ
ครับ สามหมื่นต้นนะสิบไร่สามหมื่นต้น
ครับ
ทีนี้มีพี่น้องเกษตรกรเราที่ปลูกไอ้ตัวแคนตาลูปเนี่ย
ครับ
ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าประสบปัญหาก็คือน้ำหนักไม่ได้ขนาดไม่ได้
ครับ
อยากให้พี่เกรียงไกรแบ่งปันนิดนึงว่าวิธีการเทคนิคการสร้างเนื้อสร้างลูกให้มันได้น้ำหนักได้ราคาเป็นยังไงบ้างครับวิเทคนิค
ครับ ที่นี่ก็คือว่าช่วงที่ดอกแล้วก็รักษาต้นให้สมบูรณ์นะครับปุ๋ยยาให้มันเสมอก็คือว่าปุ๋ยอ่ะไม่ให้ขาด
ครับ ครับ
แล้วพอสร้างเราสร้างต้นได้ช่วงดอกครับเราใช้จิบเบอเรลลินยืดลูกให้ยาว
ครับ
พอยืดลูกยาวเสร็จมาฟึบแล้วก็ในการสร้างเนื้อก็คือใช้พวกแคลเซียม
ครับ
แคลเซียมกับโบรอนก็คือว่าในจัตเตอร์มันเป็นแคลเซียมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วปล่อยไปฟึบโรคโรคต่างๆมันก็ไม่มีแล้วมันจะทำให้เนื้อมันหนาและแน่นครับ
ครับ ครับแล้วรสชาติดีไหมใช้จัตเตอร์ไปแล้วรสชาติ
รสชาติเนื้อ เนื้อจะแน่นครับเนื้อจะแน่นและเนื้อจะกรอบหวานครับ
เนื้อแน่น ครับก็ถูกใจตลาด
ถูกใจตลาดครับ
โอเคทีนี้พื้นที่สิบไร่เนี่ยสามารถทำรายได้ได้เท่าไหร่ครับ
พื้นที่สิบไร่ถ้าเกิดว่าปลูกผมปลูกสามหมื่นสามหมื่นต้นเนาะถ้าถ้าได้สามสามสิบกว่าตันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จก็ถือว่านั่นแหละครับ
ครับ กระซิบนิดหนึ่งครับว่ารายได้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่สามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองบาทครับเบอร์เอ
สามสิบสองบาทครับ
นะโลสามครับ
ครับคาดการณ์ว่าน่าจะได้สักเท่าไหร่
น่าน่าจะมีอยู่ประมาณสามยี่สิบกว่าตันถึงสามสิบตันน่าจะมีสามสิบกว่าตันครับแต่ก็คิดคาดการณ์น้อยๆอยู่ครับ
ครับประมาณเป็นตัวเงินไหมครับในใจ
ก็น่าจะแตะล้านนะครับ
อ่าในแต่ล้านนี่เมล่อนเงินล้านนะครับ
ครับ
ซึ่งการทำเมล่อนเนี่ยในช่วงหน้าฝนเนี่ยหรือแคนตาลูปในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันทำค่อนข้างยาก
โอ้ยากมากครับ
นะทำเงินล้านได้แต่ต้องทำให้ผ่านทำให้รอดเพราะฉะนั้นคุมโรคได้
ครับ ใช่ใช่ ครับ
ทำน้ำหนักได้เมล่อนเงินล้านนี่ไม่เกินความจริง
ทำน้ำหนัก ครับไม่เกินความจริงครับทำได้ทำได้จริงครับ
โอเคครับ ทำได้จริงเนาะโอเคครับ